ต้นไม้สองต้นเนี่ยค่ะ อินทผลัม อันนี้งานหนักมากเลยนะคะ เพราะใบแก่เขาเยอะมาก คุณครูก็เลยใช้เลื่อยตัวนี้แหละค่ะ ตัด เวลาจำกัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยให้เขากองอยู่โคนต้นก่อน เดี๋ยววันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะต้องรีบไปสวนค่ะ เพราะว่าคุณครูสั่งลองเอาไว้นะคะ ลองที่จะใส่น้ำสำรองอะค่ะ เขาโทรมา คุณครูก็ทำอาหารเสร็จพอดีเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทานอาหารที่บ้าน เดี๋ยวคุณครูก็จะนำอาหารที่ทำเสร็จเนี่ยนะคะ เอาไปทานที่สวนเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนนะคะ เราจะต้องติด แมสประจำเลยนะคะ ค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เราต้องดูแลตัวเองนะคะ ใส่แมสค่ะ ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ค่ะ ไปไปด้วยกันนะคะ คุณครูพาเพื่อนๆมาชมผลงานหน่อยนะคะ ค่ะ เมื่อวานคุณครูใช้เลื่อยตัวนี้แหละค่ะ เลื่อยกิ่งไม้ในสวนทั้งวันเลยนะคะ ผลงานได้เยอะมากเลย ตอนนี้คุณครูก็จะให้เพื่อนๆได้มาชมนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้สองต้นเนี่ยค่ะ อินทผลัม อันนี้งานหนักมากเลยนะคะ เพราะใบแก่เขาเยอะมาก คุณครูก็เลยใช้เลื่อยตัวนี้แหละค่ะ ตัด เวลาจำกัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยให้เขากองอยู่โคนต้นก่อน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ว่าผลงานของคุณครูเนี่ยยังกองอยู่ที่โคนต้นเลยนะคะ ว่าใบของอินทผลัมน่ะมันเยอะแล้วค่อนข้างมีหนามเยอะนะคะ คุณครูก็เลยวันนี้จะเริ่มมาเคลียร์แล้วนะคะ เคลียร์ใบไม้ร้านขายรองเขาจะมาส่งคุณครูละ คุณครูก็เลยมาคอยเขา แล้วเดี๋ยวเสร็จภารกิจแล้ว คุณครูก็จะเก็บ ตกนะคะ ก็คือใบไม้เศษไม้ที่ยังกองระเกะระกะ นั่นก็คือเป็นผลงานที่คุณครูจะต้องมาเคลียร์วันนี้ค่ะ ยังไงยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปชมนะคะว่าคุณครูจะเอาเศษไม้ใบไม้ไปจัดเรียงไว้อย่างไรที่ไหนนะคะ เพื่อให้มันสะดวกในการกำจัดนะคะ ไป งั้นเดี๋ยวตอนนี้ครูคิดว่า พอดีเลยค่ะ รถ ของร้านลองอ่ะมาถึงแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอาลองลงแล้วก็ไปบริหารจัดการลองให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ ใช้มือค่ะ ง่ายๆ ป้ายลงไปเลย แล้วก็สวมเข้าไป ทาน้ำยา สวมลงไปเลย ใช้ได้แล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะเปิดน้ำนะคะ นี่เราต่อแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวจะไปทดลองน้ำด้วยกันนะคะ แต่ต้องมีสายยางก่อน เดี๋ยวคุณครูจะไปเอาสายยางมาต่อตรงนี้นะคะ เพื่อให้น้ำลง น้ำใช้ได้แล้วค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นมะเดื่อค่ะ อายุเยอะแล้วก็ต้นใหญ่มาก คุณครูก็ได้ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ ในส่วนที่คุณครูสามารถตัดแต่งได้นะคะ อย่างเช่นกิ่งนี้ค่ะเนี่ยค่ะ กระด้านหลังของคุณครูตรงนี้ค่ะเนี่ย เนี่ยได้ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ เพราะว่าใบของเขาร่วงแล้ว ตอนต้นใบหนามากเลย คุณครูก็เป็นห่วงเรื่องพวกพายุอะค่ะ กลัวกิ่งจะหักลงมาแล้วทับต้นไม้เล็กๆของคุณครูอะที่คุณครูลงเอาไว้ด้านหลังเนี่ยค่ะ คุณครูก็เลยเอ่อเป็นห่วง ตอนนี้ใบเขาร่วงหมดแล้วนะคะ คุณครูก็เลยได้โอกาสมาตัดแต่งกิ่งของเขานะคะ แล้วก็ยังและยังไม่ได้ลากกิ่งนะคะ ลากกิ่งที่ตกตกหล่นๆอยู่นะคะ ก็ยังกองระเกะระกะอยู่ที่โคนต้น เดี๋ยวคุณครูก็เนี่ยค่ะเกะที่ยังกองระเกะระกะอยู่โคนต้น วันนี้ก็คงต้องมาจัดการบริหารเคลียร์กิ่งไม้ที่ตัดเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับซ่อมบางส่วนนะคะ กับเลื่อยตัวนี้นะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานสวนที่มาตัดแต่งกิ่งไม้ ก็เคลียร์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เย็นมากแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะขอปิดคลิปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ช่วยกดติดตามกดถูกใจให้คุณครูด้วยนะคะ เอาไว้ชมกันในคลิปต่อไปค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ